สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นเคมีสำหรับเตรียมสอบ A level กันนะคะ วันนี้เรามีโจทย์ตัวอย่างมาดูกัน สาม แนวทางหลักๆ เลยค่ะ คือเรื่องการหาสูตรโมเลกุลสารอินทรีย์จากปฏิกิริยา การคำนวณเปอร์เซ็นต์ยิวแล้วก็การดุลสมการรีดอกซ์แบบละเอียดละเอียดหน่อย เป้าหมายคืออยากให้เข้าใจที่มาที่ไปไม่ใช่แค่จำวิธีทำนะคะ เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เอ่อ การเข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแต่ละอย่างเนี่ย ผมว่าสำคัญมากเลยนะ มันช่วยให้เราประยุกต์ใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นมาเรื่องแรกเลย การหาสูตรโมเลกุล สมมุติว่าเป็น ซี เอ็ม เอช เอ็น คิว โอ อาร์ นะคะ โจทย์ให้ข้อมูลมา สอง ปฏิกิริยา คือขั้นแรก สารนี้ทำปฏิกิริยากับกรดอะซีติก ได้สาร Y บวกกับน้ำ สอง โมเลกุล แล้วก็ขั้นที่ สอง สาร Y ตัวเนี้ยมันไปฟอกจางสีโบรมีน บี อาร์ ทู ในที่มืดได้ด้วย ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
อืม จุดนี้สำคัญมากเลยครับ คือปฏิกิริยาที่ สอง เนี่ย การที่สาร Y มันฟอกจาง สี บี อาร์ ทู ในที่มืดได้ มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเลยนะครับว่าเป็นปฏิกิริยาของพวกเอ่อสารประกอบที่มีพันธะคู่คาร์บอนคาร์บอน หรือก็คือแอลคีนนั่นเองครับ คือโบรมีนมันจะเข้าไปเติมตรงพันธะคู่ทำให้สีน้ำตาลแดงของมันหายไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นลายเซ็นเลยนะคะว่า Y ต้องมีพันธะคู่แน่ๆ
ใช่ครับ ใช่เลย
พอเรารู้ว่า Y มีพันธะคู่ก็เหมือนได้ชิ้นส่วนสำคัญมาช่วยให้เดาโครงสร้าง Y ได้สินะคะ พอย้อนไปดูปฏิกิริยาแรกที่เป็น esterification ถ้าเราพอจะเดาโครงสร้าง Y ออก ก็เหมือนกับว่าเราแค่ตัดส่วนที่มาจากกรดอะซิติกออกไป ก็จะรู้โครงสร้างกับสูตรของสารตั้งต้น ซี ห้า เอช แปด เอ็น สอง โอ สอง เดิมได้ ในตัวอย่างนี้ก็คือ ซี ห้า เอช แปด เอ็น สอง โอ สอง หรือรหัส ห้าแปดสองสอง อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนการสืบสวน ใช้หลักฐานจากปฏิกิริยามาต่อจิ๊กซอว์โครงสร้างโมเลกุลเลยครับ
ค่ะ พอรู้แล้วว่าสารตั้งต้นคืออะไร คำถามต่อมาที่ต้องเจอแน่ ๆ ก็คือ แล้วถ้าทำปฏิกิริยานี้จริง ๆ เนี่ย จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเท่าไหร่ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องที่ สอง การคำนวณร้อยละผลได้หรือ percent yield นะคะ สมมุติมีปฏิกิริยา เอส ไอ โอ ทู บวก สอง ซี ได้ เอส ไอ บวก สอง ซี โอ ค่ะ ถ้าเริ่มจาก เอส ไอ โอ ทู สามร้อยหกสิบจุดหก กรัม แล้วก็ C หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ กรัม เราจะหา percent yield ยังไงดีคะ
ครับ อันนี้ต้องทำเป็นขั้น ๆ ไปนะครับ ขั้นแรกเลยสำคัญสุด ๆ คือต้องหาสารกำหนดปริมาณ หรือ limiting reactant ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์มากสุดเท่าไหร่ตามทฤษฎี เราก็ต้องแปลงกรัมเป็นโมลก่อน เอส ไอ โอ ทู นี่ก็ประมาณ หก โมล ส่วน C ก็ได้ สิบ โมลพอดี
ค่ะ แปลงเป็นโมลก่อน
ครับ จากสมการเนี้ยหนึ่งโมล เอส ไอ โอ ทู มันต้องใช้ C สอง โมลใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราใช้ C หมดเลย สิบ โมล เราจะต้องการ เอส ไอ โอ ทู แค่ เอ่อสิบหารสองก็คือ ห้า โมล
อ๋อ ต้องการแค่ ห้า โมล
ใช่ครับ แต่เรามี เอส ไอ โอ ทู ต้อง หก โมลเนี่ย แสดงว่า เอส ไอ โอ ทู มันเหลือ
เหลือเฟือเลย
ครับ ดังนั้น C ก็เลยเป็นสารกำหนดปริมาณ มันจะหมดก่อนเพื่อนครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเทียบกับอัตราส่วนในสมการก่อน ไม่ใช่ดูแค่ว่ามีกี่กรัม
ถูกต้องครับ พอรู้ว่า C เป็นตัวกำหนดแล้ว ขั้นต่อไปก็หาผลผลิตตามทฤษฎี theoretical yield ของ ไซ ก็ใช้โมล C เทียบตามสมการเลยครับ สอง โมล C จะให้ หนึ่ง โมล ไซ ดังนั้นถ้าเราใช้ สี่สิบ โมล ก็ควรจะได้ไซออกมา สิบ หาร สอง คือ ห้า โมล
ค่ะ ได้ ห้า โมลไซตามทฤษฎี
ครับ คิดเป็นมวลก็เอา ห้า โมลคูณมวลโมเลกุลไซ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง กรัม per moles ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า กรัม นี่คือเยอะสุดที่ควรจะได้
แล้วขั้นสุดท้ายล่ะคะ
ขั้นสุดท้ายก็คำนวณเปอร์เซ็นต์ยิวเลยครับ สูตรคือผลผลิตจริง ผลผลิตตามทฤษฎี คูณร้อย โจทย์บอกว่าได้ไซจริง ๆ มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ กรัม
ค่ะ
ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ยิวเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ กรัม หาร หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า กรัม คูณร้อย ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งค่านี้มันบอกประสิทธิภาพของปฏิกิริยาที่เราทำจริง ๆ ว่าดีแค่ไหน เทียบกับเต็มร้อยตามทฤษฎี ในอุตสาหกรรมนี้ตัวเลขนี้สำคัญมากเลยนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะว่าแต่ละขั้นมันเชื่อมโยงกันเพื่อวัดผลจริง ๆ นะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องปริมาณแล้ว การเข้าใจเรื่องอิเล็กตรอนก็สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะในปฏิกิริยารีดอกซ์มีตัวอย่างสมการ เอส โอ ทู plus ซี แอล ทู to เอส โอ โฟร์ ทู minus plus Cl minus ในสารละลายกรดค่ะ อันนี้จะดุลยังไงคะ ดูซับซ้อนเหมือนกัน
ใช่ครับ ดุลรีด็อกซ์นี่ต้องทำเป็นระบบนิดหนึ่ง วิธีที่นิยมกันก็คือวิธีครึ่งปฏิกิริยานะ half reaction method เพราะมันช่วยให้ตามดูอิเล็กตรอนที่ให้ที่รับได้ง่ายขึ้น คือเราจะแยกปฏิกิริยาใหญ่ออกเป็น สอง ส่วนย่อยๆ ส่วน oxidation เลข oxidation เพิ่ม กับส่วน reduction เลข oxidation ลดครับ
ค่ะแยกเป็นสองส่วน
ครับ เริ่มจาก oxidation ก่อน เอส โอ ทู ไปเป็น เอส โอ โฟร์ ทู minus อันนี้เลข oxidation S เปลี่ยนจาก plus สี่ เป็น plus หก นะครับ ขั้นแรกดุล S ก่อนนะเท่ากันแล้ว ขั้น สอง ดุล O โดยเติมน้ำ เอช ทู โอ ฝั่งซ้ายก็เป็น สอง เอช ทู โอ plus เอส โอ ทู to เอส โอ โฟร์ ทู minus
ค่ะ เติมน้ำฝั่งซ้าย
ขั้น สาม ดุล H โดยเติม H plus ฝั่งขวาก็เป็น สอง เอช ทู โอ plus เอส โอ ทู to เอส โอ โฟร์ ทู minus plus โฟร์ H plus
เติม H plus อีกฝั่ง
ให้ประจุรวมสองฝั่งเท่ากัน ก็เป็น สอง เอช ทู โอ plus เอส โอ ทู through เอส โอ โฟร์ ทู negative plus โฟร์ H plus plus ทู E minus นี่คือครึ่งของ oxidation เสร็จแล้ว
ค่ะ
ต่อไปครึ่ง reduction ซี แอล ทู ไปเป็น Cl minus อันนี้ Cl เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็นลบหนึ่ง ขั้นแรกดุล Cl ก่อนก็เป็น ซี แอล ทู through ทู Cl minus ขั้น สอง ดุลประจุ เติม e minus ฝั่งซ้าย ก็เป็น ทู e minus plus C L two through two C L minus
อ๋อ
อันนี้สั้นกว่านะคะ
ครับผม ขั้นสุดท้ายก็รวมสองครึ่งปฏิกิริยาเข้าด้วยกัน ต้องทำให้อิเล็กตรอนที่ให้ใน oxidation ทู e minus เท่ากับอิเล็กตรอนที่รับใน reduction ทู e minus ซึ่งกรณีนี้เอ่อมันเท่ากันพอดีเลย คือ ทู e minus ทั้งคู่
โชคดีเลยค่ะ
ครับ ก็แค่จับบวกกันตรงๆเลย ก็จะได้สมการรวมเป็น ทู เอช ทู โอ plus S O two plus C L two through S O four two negative plus four H plus plus two C L minus เรียบร้อยครับ นี่คือสมการที่ดุลแล้ว
ละเอียดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้มีคำถามต่อยอดจากโจทย์นี้อีกนิดค่ะว่า ถ้าเกิด Cl ลบขึ้นมา หนึ่งจุดสองศูนย์ โมล จะเกิด H plus กี่โมลคะ
อ่าคำถามนี้ดีเลยครับ คือเราใช้ประโยชน์จากสมการที่เราเพิ่งดุลเสร็จตะกี้ได้เลย ลองดูอัตราส่วนโมลในสมการนะครับ ทุกๆ สอง โมลของ Cl ลบที่เกิดขึ้น จะมี สี่ โมลของ H plus เกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ
อัตราส่วน สอง ต่อ สี่
ใช่ครับ หรือ หนึ่ง ต่อ สอง นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิด Cl ลบ หนึ่งจุดสองศูนย์ โมล ก็จะเกิด H plus เท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์ โมล Cl ลบ คูณด้วย สี่ โมล H plus หารด้วย สอง โมล Cl ลบ ก็จะได้ สองจุดสี่ศูนย์ โมลครับผม
สองจุดสี่ศูนย์ โมล H plus
ครับ นี่แหละครับ พลังของสมการที่ดุลแล้ว มันช่วยเชื่อมโยงปริมาณสารต่างๆ ในปฏิกิริยาได้หมดเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกเทคนิคสำคัญ สาม อย่างเลยนะคะ ทั้งการใช้ปฏิกิริยาเป็นเบาะแสตามหาสูตรโมเลกุล การคำนวณ percent yield วัดประสิทธิภาพ แล้วก็การดุลรีดอกซ์อย่างเป็นระบบ ทั้งหมดนี้เป็นทักษะพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ในการแก้โจทย์เคมี
ใช่ครับ แล้วก็ข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับ อาจจะลองมองไปไกลกว่าแค่การหาคำตอบให้ถูก ลองถามตัวเองว่าทำไมวิธีพวกนี้มันถึง work ทำไมเรื่องสารกำหนดปริมาณมันถึงสำคัญในการผลิตจริง ๆ หรือว่าการดูรีดอกซ์เนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ หรือปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ยังไง คือการพยายามเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ เนี่ยมันจะทำให้ความรู้พวกนี้อยู่กับเรานานกว่าแค่ตอนสอบนะครับ เป็นประโยชน์ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนเลย
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ